สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึกแล้ว บก.ลายจุด ท้าประยุทธ์ หนีบดร.เสรีออกโหนกระแส แรมโบ้อาสาดีเบตแทน บก.ลายจุดไม่ดวลหมัดแบบเต้พระราม 7ท้าบิ๊กตู่หนีบดร.เสรีออกโหนกระแส ลูกนัทบอก แจ่ม แรมโบ้อาสาดีเบตออกทีวีแทนบิ๊กตู่และเสรี บอกบก.ลายจุดอย่าลืมชวนเต้นมาแจมด้วย สืบเนื่องจากนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สส.บัญชีรายชื่อ พรรคไทยศรีวิไลย์ ฉายา เต้พระราม 7 โพสต์เฟซบุ๊กท้าดวลหมัดกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนั้น ด้านนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด ผู้ริเริ่มกิจกรรมคาร์ม็อบ สมบัติทัวร์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กสมบัติบุญงามอนงค์ถึงกรณีดังกล่าวพร้อมระบุว่าผมไม่ท้าประยุทธ์ต่อยแบบเต้พระราม 7แต่อยากชวนประยุทธ์ออกโหนกระแสท้าให้หนีบดร.เสรีมาอีกคนทั้งนี้นายธนัทธนากิจอำนวยหรือลูกนัทอดีตแกนนำกปปส.ซึ่งได้รับบาดเจ็บดวงตาข้างขวาไม่สามารถมองเห็นได้จากการถูกสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้ร่วมแสดงความเห็นต่อโพสต์ของนายสมบัติด้วยว่าแจ่ม ล่าสุดนายเสกสกลอัตถาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กท้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจับมือนายเสรี วงษ์มณฑาบรรณาธิการบริหารเพื่อวางกลยุทธ์สื่อสารสบค.ออกรายการโหนกระแสว่าคนอย่างนายสมบัติวันๆได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนบ้างเพราะตนเห็นแต่ออกมาเคลื่อนไหวสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนไม่หยุดและตนมองว่าคนประเภทนี้ไม่เหมาะที่จะออกมาท้าดีเบตหรือออกรายการร่วมกับนายกเพราะนายกไม่ได้มีเวลามาให้คนประเภทนี้ต้องเอาเวลาที่มีอยู่ทำงานแก้ไขปัญหาโควิด -19 ให้กับบ้านเมืองในขณะนี้ นายเสกสกลกล่าวว่าแต่หากนายสมบัติหิวแสงอยากออกทีวีมากตนพร้อมที่จะไปแทนนายกในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้โดยขอให้นายสมบัตินัดวันและเวลามาตนพร้อมจะไปซึ่งจะเป็นวันใดก็ได้โดยที่ตนจะไม่ต้องหนีบใครไปด้วยเดี่ยวต่อเดี่ยวได้ทุกรายการทีวีหรือนายสมบัติจะหนีบลูกน้องคนใหม่อย่างนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่มาสมัครเป็นลูกทีมคาร์ม็อบมาด้วยตนยิ่งยินดีต้อนรับอย่างยิ่งนายเสกสกลกล่าวอีกว่าตนพร้อมที่จะไปออกทีวีร่วมกับนายสมบัติทุกรายการทุกช่องที่นายสมบัติอยากไปขอให้นัดวันมาเลยก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอย่างนายสมบัติจะเอาอะไรมาพูดออกรายการตนขอเตือนว่าอย่าหิวแสงออกทีวีในตอนนี้เลยเพราะอาจจะกลายเป็นการประจานตัวเองออกทีวีมากกว่า เจอได้ทุกที่ได้ทุกเวทีเอาความจริงมาแฉกันผมไม่เคยกลัวทีวีช่องไหนรายการไหนนัดมาได้เลยนายสมบัติบก.ลายจุดมีอะไรมาท้าดีเบตกับแรมโบ้ไม่ต้องถึงมือนายกและอาจารย์เสรีหรอกและอย่าลืมหนีบชวนนายณัฐวุฒิมาด้วยก็แล้วกัน นายเสกสกลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ